กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงกับพาท่านผู้ชมมาบุกทงหน้าของแม่เตี้ยครับผม แม่เตี้ยเพราะว่าจะมาตามหาเต่าพอได้ยินแม่เตี้ยว่า เต่าแก่ตัวนี้คันเห็นแล้วจะเห็นตัวเลขอยู่ในหันเนาะเพราะว่าแม่เตี้ยมันเคยได้โชคได้ลาภกับเต่าเฒ่าตัวนี้ครับผมฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงกะก็พอบุญธรรมก็เดินทางมา บุกทงไฮทงหน้ากับแม่เตี้ยครับเพื่อว่าจะมาตามหาเต่า เฒ่าตัวนี้ เพื่อจะหาตัวเลขเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยครับผมกำลังเห็นแม่เตี้ยอยู่ที่พูนครับผมอยู่ในป่ากล้วยเนาะ นั่นก็เป็นคุณพ่อครับผมคุณพ่อเฮงเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชมว่าจะเจอเต่าหรือบ่เจอเต่าแล้วยังเห็นตัวเลขหรือบ่ก็ต้องถ่าเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชม ว่าแดดฮ้อนแดดฮ้อนครับท่านผู้ชม แดดฮ้อนครับพูนหัวเสียงยางลงมาจากพุ่นครับท่านผู้ชมเบิ่งทีละ พุ่นยางลงมาจากพุ่น โอ้ไกลครับไกลแดดกระแดดโอ้ตาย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  นี่ครับท่านผู้ชม แม่เตี้ยเพิ่นก็มาหลบมุมอยู่ ห่มป่ากล้วยเนาะครับเนาะ พุ่นว่าบ่แม่นเพิ่นเห็นแล้วบ่ครับเห็นแล้วมั้งครับท่านผู้ชมกำลังส่องเบิ่งตัวเลขอยู่เนาะ พอเที่ยงมาซ่าครับท่านผู้ชมไปครับไปเบิ่งนำกันครับ ยินแต่พญาเต่าพญาเต่าคือเสียนั่นล่ะครับเต่าใหญ่เต่าเฒ่าครับผม ตัวบักใหญ่เบ้อเร่อมาลาเลยเนาะเห็นแล้วบ่ครับเห็นแล้วบ่
ว่าให้มึงแล้ว
บ่ได้เบิ่งอยู่
เห็นแล้วบ่ยาย
เจ้าแป้งมานำบ่
นั่นเด็กแป้งนี่
แป้งเอามาอยู่เตรียมพร้อมได้เดี๋ยวนี้แป้งก็เตรียมพร้อม
เนี่ยนะนั่นนั่นพอเรื่อง
โอ้พี่ครับ โอ้ยเต่าพญาเต่าเฒ่าครับผมเนาะ
มันแม่นตัวนี้ มันเจ้าเถอะคนคน
โอ้
เตาเถอะเตา
มันเจ้าแม่เนาะ
ฮะ เต่าเถือกบอกคุณยาย
เออนี่ค่อยมันกงลงหุ่น
เนี่ย
<laughs>
<laughs> โอ้
เตาเถอะยายแล้วเบิ่งเป็นเนาะ
เด้อเตา
โอ้ยเมื่อยก็เมื่อยยังไงว่า
แม่นตัวค่อยมันกูรู้อยู่นี่เด้อเฮ้ย
ยัง ยังไม่ได้มาหัวอยู่แต่ผู้ชมโอ้ยเนาะ
นี่เด้เฮ้ย ค่อยมันกูรู้อยู่นี่
ฮะ แม่นบ่ยาย
อืมเจ้าเจ้าเถอะอันไอ้น้องก็ไกลเถอะเนาะเฮามันเนาะ
เอาเถือกก็เถือกตัว
แต่ว่าบ่แม่นตัวเก่าแม่นบ่
แม่นตัวค่อยมันเฮ้ยนี่ดิ
เต่าใหญ่ครับท่านผู้ชมเต่าเฒ่าพญาเต่าเต่าเฒ่าเนาะ
บ่แม่นศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดคนละ
พญาเต่าแก่พญาเฒ่าเต่าเฒ่า
คนละตัวตัวน้อยตัวนี้งามกว่าตัวนี้อันก็ใกล้เถอะ
ครับครับ
โอ้ยจะเสียว่าเต่าเต่าอีกอย่างเนาะ
เถอะตัวอันนั้นก็ตัวแม่เนาะ
อ๋อผู้ให้เป็น
เป็นพญาเต่าครับผม
เป็นยาเตาอันนี้ปูเตามา
โอ้นี่ปูเต่าบ่ปะนี่
ปูเตางวดศูนย์ห้า
โอ้ยงวดก้อนนั่นที่
เจ็ดศูนย์
ที่ยายเตี้ยเห็นเป็นญาเต่า
อืมอีต้อยว่าสิอาอาพะนังหมู่เจ้าเอาอีกเดี๋ยวอย่ามาบอกนะกูเอาเลขก็เถอะเขาว่างสิหมู่เจ้าเพิ่นถือร้อยนึงเพิ่นยามตัวเมื่อวานนี่
บัดนี้เป็นปูเต่า
ครับ
มาว่าตัวแม่กูบ่เอาดอกข่อยวางสิล่ะโอ้ยอย่าแม่อย่าสือเอาหลายขอให้ลูกขอหลานบ่บ่กูเศร้าเอาละละข่อยว่า คิดว่าไป <laughs> อ่าอ่าอย่ามาเอิ้นกูดูไรจ้อยกูเสียประสาทกูละมื้อนี่กูยังถือเลขชุยข่อยวางสิล่ะ
สิเหล็กฉุย เอา
มากหาว่ามาเนาะยายเนาะ
โอ้ยข่อยเห็นเจ็ดข่อยว่าสิเป็นสามน่ะพอ
มากหามาได้เฮ่ตึม
งวดนึงหันมาเป็นของเฮายายงวดนี้ล่ะมันจะเป็นของเฮา
ดีใจ เนาะ
ต้องเอาคักๆเอา
นี่เพิ่นมาอุ้งปุ้งตัวอันละห้ามเห็นศูนย์หนึ่งแปดบ่ได้ท่าหยังเดี๋ยวขึ้นไป
ครับครับ
ใส่นี่บ่
เห็น นี่ล่ะต้นเนาะท่านมันบ่
โอ้นี่บ่ต้น
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ต้นนี้แหละศูนย์หนึ่งแปดพอเฮงว่า
ต้นพ่อใหญ่ถือลอตเตอรี่
นี่บ่
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็น
นี่บ่ต้นนี่บ่
ครับครับต้นนี้แหละเนี่ยต้น
นั่นต้นใหญ่นั่นน่ะทำ
โอ้เนาะพอเที่ยงมาพอเที่ยง
ใหญ่นี่แหละ
ห้าก้อนเก่าอยู่หันเมื่อห้าก้อนสิบเก้าเก่าอยู่หัน
ลืมซองครับ
โอ้ย
ตั้งประมาณ
แต่เฮงได้จักใบมืองวดนี้
สามตัวตรงๆเลย
ให้อยู่แล้ว
ฮะหนึ่งแปด
ลอตเตอรี่สองสามใบ
ได้สามใบ
นี่แหละแปด
เราก็เอาอยู่นี่แล้ว
โอ้ยมาสวกดีเถอะเนาะ
ตอน
ได้สามใบแล้วท่านผู้ชม
มา อีเจ้าวางสิล่ะแม่ให้บ่ถือก็ให้นะทางถือบ่ให้นะ
ไปผู้ ไปกองสลากจับแค่นั้นแม่นได้แล้วหรอ
ทางถือ
กินเขายี่มาเขากินเรา
โอ้ยอุตส่าห์
เห็นอยู่ใสเลขเห็นอยู่ใสคือได้สาม
สายเจียวกับผมแต่ให้
เดี๋ยวนี่เลย
ใบ
เมื่อวานเพิ่นวางสิไปแล้วเลขสิออก
ก็ใช้บางทีแบบซุ่ม
เพิ่นว่า
หน้าไล่บางเขาก็ถือวัดบ้าน
เพิ่นมาหันเพิ่นหาเขาไปเด้ออีพ่อเออไปไว้เด้อเพิ่นว่า
นี่ศูนย์หนึ่งแปดด้วย
โอ้นี่บอกครับท่านผู้ชมนี่
เห็นปะ ไปโดนละวะ
มันว่าบ่ได้เบิ่งบ่
นี่นี่นี่
มาเปิดเลขเลขโทรศัพท์ตายโอ้ยข่อยห่วงเลข
มาเมื่อนั้นบ่ได้เบิ่งครับโอ้เป็นศูนย์หนึ่งแปดเออแม่นี่ดีครับท่านผู้ชม
โอ้ ย ข่อยว่าเห็นเจ็ดสองในแม่กูสิฟาดแม่มึงผู้เดียวนี่ข่อยว่า
เดี๋ยวพระเที่ยงสิซูมให้เบิ่งเนาะพระเที่ยงบ่ได้เบิ่งมื้อนั้นครับ
จังว่าสามเนาะสองเนาะ
หมูเขาจะหน้าไล่ไปบางเขาผู้เขาเห็นเขาก็ถือ
เป็นสองหารเป็นสามกันสิเฮ้
ก็ค่อย
ขอโชคขอลาภกับปู่น้ำยาเด้อ
เขามาเบิ่ง
โอ้ เบิ่งดีๆเด้อท่านผู้ชม
อื้อหือแต่เก่าอยากไปอยู่ในหมู่นี้เจ้าสิก็ได้
เอาใส่ไหมอ่ะหาเคี้ยวลูก
ลองทั้งท้องเบิ่งหลังทั้งท้องเบิ่งทั้งหลังบ่เห็นแล้วก็ทั้งท้องเนี่ยบัดนี้
เห็นอยู่เห็นอยู่
ก็เห็นอยู่
ไม่ใส่ละ
เห็นอยู่เด้เนี่ย
มันเรียกว่า
แน่
เห็นบ่
อิหยังบางทางมัน
แม่น
เห็นตัวใด
หกอิหยังหกเจ็ด
เอาเพิ่นลงเนี่ยเพิ่นลงเนี่ย
เอาลงบ่ได้แล้วเอาใบกะละมังสิ
<laughs> อ่า
ดิ้นเก่งคือหยังตัวคัน
นี่นะ
ความลง
นี่เบิ่งทางนี่ไหมมันเลขอิหยังจะว่านี่ลงไป
อ๋อนี่บอกอ๋อตัวใหญ่ๆเด่นๆนี่แม่นบ่ ใหญ่ๆเด่นๆนี่ มันเด็กหกปะเนาะ เบิ่งฟังนี่โอ้โหแต่ ของเบิ่งฟังนี่เนาะจะเป็นเด็กเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมุนกันนะคราวหนึ่ง
เที่ยงเบิ่งบ่เก่งครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวถ้าถามน้ำ คุณพ่อบุญธรรมน้ำพี่พ่อเฮงครับผม เอาพ่อเฮงเราเป็นคนดวงเฮงเราอาจจะเห็นเนาะ
ผมก็นำพ่อเฮง
ให้เพิ่นสังเกตการซะก่อนครับท่านผู้ชม พองวดก่อนนี่เพิ่นก็เห็นอยู่ต้นกล้วยศูนย์หนึ่งแปดตรงๆเลยครับท่านผู้ชม
แมนพ่อเฮงเพิ่นเห็น
ถ้าตัดเลนก็ได้หนึ่งแปดตรงๆเลยครับ เบิ่งแน่พ่อซ่องเบิ่งแน่
บ่ทันเห็นอีกอยู่รอแป๊บ ได้เวลาอยู่เด้เสียงขี้เกียจ
โอ้เพิ่นส่งเก่งอี
เก่งกันจังซี่มันต้องหงายท้องตะปะทั้งท้องเบิ่งหาเห็น
ลองหงายเบิ่ง
จะเห็นเลยบ่
อ่าไงก็นะไม่ว่า
เพราะมันเห็นเลยบ่
มันจะสิบ่ตีงนำ
เออต้องเอาทางพี่บ่เพิ่นว่าทางพุทธ
นั่นละ
เออ
เอาพ่อมาดู
เพิ่นรู้ให้เพิ่นแหน่ เออใส่ก็ขึ้นว่าทางล่ะเพิ่นมีโชค
อ่ะพ่อเฮง เพื่อผู้
แม่น
เออลูกไปไสก็เออทางท้องเพิ่นรู้
มีโชค เอา เอาเพิ่นดู
เอาละ
เออเพิ่นมาให้ทางนี้ค่ะเพิ่นให้ทางนี้ตัวผู้เนาะ
ทางปุ่นกัน แม่นครับเพื่อทั้งนี้เด่น
แม่น
ขอลาภเออเสียทั้งที่ก็ให้เอา
สัตว์เนาะ
สิให้จังไรก็ให้
นั่น
ขอโชคขอลาภน้ำปูน้ำยาคือเอาอันดอกมื้อวันที่สิบหกสิฮอดนี่
ครับ
เออฮะ
เอาเด่นๆเด้อปู่เอ้ย
เอาเด่นๆเลย
บอกแค่ชัดเด้อลูกหลานแห่งปึกอยู่
เห็นชัดเจนเลย
ฮะ
มึงรู้ป่ะ
เก่งคัก ขนาดหงายท้องยังเก่งอยู่
เห็นบ่พ่อ พ่อยังเห็นบ่
เห็นบ่
บ่เห็นเนาะพอเนาะ
มันจะอยู่ข้างเดี๋ยวเนาะ
เห็นแต่อยู่ข้างหั่นแหล้วหาศูนย์
เห็นแต่อยู่ข้างห้าศูนย์
เป็นสอง
โอ้อยู่ข้างบ่
เห็นอยู่ข้างห้าศูนย์
เออ
ดูก่อนว่าเป็นเสียง
เพิ่นให้เราก็สิหา
ใช้อยู่มองใดเฮ้ยอยู่ข้างนี่
ให้แม่บัวสี่ให้เบิ่ง
ใช้อยู่มองใดหาศูนย์ยาย ใช้หาศูนย์อยู่มองใด
อยู่ข้างหนูแม่เพิ่นว่าน่ะ
อันนี้เพิ่นยืดออกมาแล้วนั่น
ออกไปแจ้งโอซีเองได้ค่ะเพื่อน
อยู่ตรงข้างนั่นบ่
อืม
อืม
อืม นี่เลขห้านี่เลขศูนย์
เออ ผู้เพิ่นนี่
นะ
ที่ไรคือพอได้ตอนนี้เสียละบ่เสีย
อืมครับท่านผู้ชม
โอ้เหี่ยวหลายแท้
โอ้นี่บ่
ชัดเจนบ่
แม่น
แม่นชัดเจนบ่
เลขห้ากับเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมยายบัวว่า
เออ
อืม ตรงเม็ดเตี้ยแนวแรมเห็นมองมองนี่แม่นบ่
แม่นหม้องนี่ล่ะ
เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการเชื่อมั่นในสาย สายตาของตัวเองเนาะ ว่าพอเที่ยงก็มองเบิ่งก็เห็นว่าเป็นห้าศูนย์คือกันอยู่ครับ เพิ่งเห็นครับท่านผู้ชมเพิ่งเห็น เพราะว่าเพิ่น
ไปวัดอยู่ได้เหมือนนะบ่เห็นเจ้าไหมซองหาเจ้า
เพิ่นกระดิ่นบ่เศร้ายักเทื่อครับท่านผู้ชม แม่เตี้ยเพิ่นบอกแต่โดนละครับแต่ว่าเพิ่นดิ้นบ่เศร้ายักเทื่อก็เลยบ่เห็นเนาะ นี่ครับเห็นบ่ครับท่านผู้ชม ห้าศูนย์ โอ้ชัดเจนแห้งครับ
แม่นบ่
แม่นครับชัดเจนคักห้าศูนย์นี่เนาะ
ก็ซั่นเอาไว้
ถึงว่าอยู่ทั้งหลังทั้งท้องก็บ่เห็นครับท่านผู้ชมบ่เห็นแต่อยู่ใต้ข้างที่แม่เตี้ยเพิ่นว่านี่ครับผม หรือว่าคุณแม่เน่าเนาะ เบิ่งเอาเองเบิ่งให้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งด้วยสายตาของตัวเองเด้อให้เชื่อมั่นครับผมว่าเห็นเป็นห้าศูนย์คือกันกับแม่เตี้ยหรือแม่เน่าเพิ่นเห็นหรือบ่ครับผมแต่ว่าส่วนตัวพอเที่ยงนี่มองเห็นเป็นห้าศูนย์คือกันครับท่านผู้ชม เป็นห้าศูนย์เหมือนกันครับ
อืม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 
เอา เดี๋ยวฮะเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ที่ธูปเสี่ยงทายครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอยู่ธูปเสี่ยงทายว่ามันจะมีตัวเดียวกันบ่ครับที่เห็นอยู่ข้างเตาครับผม
พอแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชม หลังจากที่ส่องอยู่ในเตาแล้วพอเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอยู่ที่ธูปเสี่ยงทายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งช่วงระยะไกลๆจะซูมเบิ่งใกล้ๆครับบัดนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าสิซื้อเลขสามตัว
นี่เห็นกันชัดเจนบ่ครับท่านผู้ชมเห็นชัดเจนบ่
ลอตเตอรี่ไว้นะ
เป็นศูนย์สามสองครับท่านผู้ชมศูนย์สามสองแต่ว่าในเตานี่คุณแม่เน่าหรือว่าแม่เตี้ยเพิ่นเห็นเป็นศูนย์ห้าโอ้ห้าศูนย์ครับท่านผู้ชมเป็นห้าศูนย์เนาะ แต่ว่า YouTube เสียงท่ายเนี่ยจะเห็นเป็นศูนย์สามสอง ศูนย์สามสอง หรือว่าคันบวกกันสามกับสองที่เป็นห้าศูนย์ห้าจังสี่บ่ท่านผู้ชมเหรอ โอ้ยพอเที่ยงก็บอกไปจังซั่นล่ะครับผมมันก็เป็นศูนย์สามสองอะไรเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตามที่เห็นอยู่นี่ครับชัดเจนอยู่ครับศูนย์สามสอง แต่ว่าอยู่เตานั่นจะเป็นห้าศูนย์ครับท่านผู้ชม ห้าศูนย์กับศูนย์สามสองเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาแล้ว คุณพ่อเฮงก็เลยว่าบ่ให้เสียเที่ยวครับก็เลยเอาธูปเสี่ยงทายที่มีครูบาอาจารย์ให้คุณพ่อเฮงมามาจุด เพื่อว่าจะให้เบิ่งโชคลาภ ที่เห็นจากธูปเสี่ยงทายคุณพ่อเพิ่นว่า มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับจุดมื้อนี้อาจจะได้โชคเด็ดๆก็ได้เนาะ
ต้น
ชัดเจนบ่ครับท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้จะเป็นเลขพี่เลขน้องได้นี่ครับ ศูนย์สามสองอยู่ในเตาเป็นห้าศูนย์เด้อครับในเตาห้าศูนย์ย่านท่านผู้ชมลืมเนาะ
ของไผพุ่น ของแม่บ่
นี่ครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลขที่คุณพ่อเฮงเพิ่นได้ จุดธูปเสี่ยงทายอยู่ที่เงากล้วยเนาะให้เนาะ
ปู่ย่าเพิ่นพักเข้าอยู่นี่ล่ะ
แม่นบ่พ่อ หลังจากที่เราได้เบิ่งตัวเลขจากเตาแล้วครับเห็นเป็นห้าศูนย์บัดนี้พอเที่ยงก็ได้พาท่านผู้ชมมาส่องอยู่ที่ ธูปเสี่ยงทายที่คุณพ่อเฮงเพิ่นจุดไว้ครับผมเป็นหยังต้องเป็นคุณพ่อเฮง ฟังแต่ชื่อครับผม ชื่อก็ชื่อเฮงล่ะครับอย่างงวดที่ผ่านมานี่คุณพ่อเพิ่นก็เฮงอีหลีครับมีโชคมีลาภอีหลีที่เห็นอยู่ในต้นกล้วยครับ ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งแปดปรากฏว่าคุณพ่อไปจัดลอตเตอรี่ได้ประมาณ สามสี่ ใบเนาะครับเนาะถึงว่าคุณพ่อเฮงครับบ่แม่นเฮงแต่ซื้อได้ครับท่านผู้ชมตัวจริงก็เฮงครับ ได้โชคได้ลาภอีหลีครับท่านผู้ชมถึงว่างวดนี้ต้องให้คุณพ่อเฮงอย่างเดียวครับเป็นคนจุดเพราะว่าเพิ่นมีโชคมีลาภเนาะมีเฮง ฟังแต่ซื้อเพิ่นแม่นสินอนอยู่ก็เฮงครับผมยืนก็เฮงกินข้าวก็เฮงขึ้นเบิ่งอร่อยครับเนาะแม้แต่นอนหลับยังเฮงครับผมเนาะ โอ้ยขึ้นเบิ่งอร่อยครับท่านผู้ชม ตัวเลขที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็เป็นของธูปเสี่ยงทายที่พ่อเฮงเพิ่นได้จุด เอามาฝาก กลุ่มเจตังหรือว่าพ่อเทืองนี่แหละครับที่เดินทางมาหาคุณพ่อเพิ่นเพิ่นว่าย่านพ่อเทืองย่านเจตังเสียเที่ยวเพิ่นก็เลยเอามาจุดให้ อยู่ที่เงากล้วยอันเก่าครับผมต้นกล้วยคือเก่าเนาะปู่ย่าตายายเพิ่นว่าอยู่นี่ละเพิ่นว่าคุณพ่อเฮงเพิ่นว่าจะได้โชคได้ลาภก็แม่นอยู่ในธูปเสี่ยงทายนี่แหละครับผม ถึงว่าจะบ่ตรงกันเป๊ะกับอยู่ในเตาพญาเต่าก็จริงอยู่ครับแต่ว่า ก็มีเลขศูนย์คือกันครับมีเลขศูนย์คือกันเนาะ อยู่ที่เตาที่คุณแม่เตี้ยเพิ่นเห็นเป็นห้าศูนย์ครับแต่ว่าธูปเสี่ยงทายเห็นเป็นศูนย์สามสองครับผมศูนย์สามสอง
ศูนย์
แม่นครับแม่
แล้วก็ไปเอารถมาห้องแล้วก็ไปตำตัวศูนย์ในทั้งตัวทั้งงามผลเนาะ
แม่นครับ
ศูนย์บ่ได้ปีบ่ได้แปลยากตัว
นี่มันจะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าของคุณแม่บ่เหรอ
มันสิเป็นน้ำมันเสื้อไปใส่กันรถ
ศูนย์สามสองสามกับสองบวกกันก็เป็นศูนย์ห้าบ่ โอ้ยพอเที่ยงก็บอกไปใส่ละท่านผู้ชมเนาะก็เห็นตรงๆอยู่แล้วครับศูนย์สามสองเนาะ
มันบ่มันบ่ซื้อมันออกเห็นบ่
เอาครับท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำช่องเนี่ยเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อมีกำลังใจได้เดินทางไปหาคลิปดีๆเล็กๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อไปครับผม พอเที่ยงเองก็ขอขอบคุณขอบคุณ ท่านผู้ชมแฟนช่องหรือว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาชมในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าช่องไอสตาร์ channel ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าไก่โชคโชควันหมานกันสุขทุกคนเด้อครับโชคดีมีตังใช้สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับไปละครับผม นี่ครับจะอยู่น้ำตามทงไห้ทงหน้าครับท่านผู้ชม ด้านผมก็มีคน
ให้ก็บ่ได้
โอ้ยมัน เบอร์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะผู้นี้บอเพิ่นกำลังไถหน้าอยู่ครับลงไห้ลงหน้าแล้วครับหน้าฝนมา
ผมว่ามีฝน
ไถหน้าวานเขาวานหน้ามาเนาะพี่ เมืองครับ
แดงกันขาวๆจะแม่นทั้งข่อย
โควิดไม่ได้กินดอกครับเพราะว่าแดดกระแดด
เที่ยมันน่ะขาวๆข่อย
<laughs> ทงไห้ทงหน้าทั้งนั้นครับผม
ในสิน้ำบก
อืม
กระเรียนมองมันไตอยู่นั่นล่ะ มันกระเรียนกันนั่นล่ะ
เบิ่งนี่กับแปลงผักคุณยายเตี้ยเพิ่นได้ปลูกไว้กับคุณพ่อแห้งเนาะ
หลานเรารถไงมาไถ